เอาลืมเนาะ
ครับช่วงนี้ชุมชนน้อยหลวงปู่สนามชัยกำลังเข้า
เอาไปได้สาร
พิธีในการ
มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้สิขอ
ทอด
อัญเชิญเทพรักษ์
ก ฐินสามัคคีของชุมชนเนาะ
เนื้อ โอเป็น
อีโปมกำลังสิได้อัญเชิญเทพ
ที่ย่านเข้าลงมาเป็นพยานว่าเข้าได้ทำบุญ
ทั้ง สี่ทิศ มาร่วม
เอาวางกันเมื่อเลยผู้ใดมากกว่ากันเด้อ
อนุโมทนา
ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
เทวเต
เทวเต
ดูราเทพพยุดาเจ้า
นาเทพยุสา
ตนสถิตอยู่
ทิโย
ต้องทิศบูรพา
ทิศบุรพา
มีนามกรชื่อว่า
มีนามกรเทว่า
ท้าวทัตตะรัฐา
ท้าวทัตตรัฐา
มีคนทันเป็นบริวาร
มีคนทานเป็นบริวาร
จงเสด็จลงมา
จงเสด็จลงมา
อนุโมทนา ผ้ากฐินทาน
อนุโมทนา ผ้ากฐินทาน
กับฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกตนทุกองค์เถิ
ทุกตนพระองค์เถิด
ด มาทางทักษิณไป ผมจะไปนั่งทางทิศใต้ ทักขินายะ
ทักขินายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
เทวเต
เทวเต
ดูราเทพพยุดาเจ้า
ราเทพยุสา
ตนสถิตอยู่
จึงถือ
ก้ำทิศทักษิณ
นำพิทักษิณ
มีนามกรชื่อว่า
มีนามกรชื่อว่า
ท้าววิรุฬหก
ท้าววิรุฬหก
มีกุมพันเป็นบริวาร
มีกุมภัณฑ์เป็นบริวาร
จงเสด็จลงมา
จงเสด็จลงมา
อนุโมทนา ผ้า
อนุโมทนา
กฐินทาน
ผ้ากฐินทาน
กับฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกตนทุกองค์เถ
ทุกตนทุกองค์เถิด
ิด ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
เทวเต
เทวเต
ดูราเทพยุดาเจ้า
ดูราเทพยุทธ
ตนสถิตอยู่
จงสถิตอยู่
ต้องทิศปัจฉิม
กังทิศปัจฉิม
มีนามกรชื่อว่า
มีนามกรชื่อว่า
ท้าววิรูปักขะ
ท้าววิรูปักขะ
มีฝูงนาคเป็นบริวาร
มีฝูงนาค
จงเสด็จลงมา
จงเสด็จลงมา
อนุโมทนา ผ้า
อนุโมทนา
กฐินทาน
ผ้ากฐินทาน
กับฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกตนทุกองค์เถิ
ทุกตนทุกองค์เถิด
ด อุตรายะ
อุตรายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
เทวเต
เทวเต
ดูราเทพยุดาเจ้า
ราเทพยุทธ
ตนสถิตอยู่
สถิตอยู่
ต้องทิศอุดร
คำทิศอุดร
มีนา มกรชื่อว่า
มีนามกรชื่อว่า
เท้ากุเวโร
ท้าวกุเวโร
มีฝูงยักษ์เป็นบริวาร
มีฝูงยักษ์
จงเสด็จลงมา อนุโมทนา ผ้ากฐินทานกับฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์เทินสาธุเอามาตั้งโชคดีเลยกัน บนนั่งก็ได้เนาะก็ดีอะไร มันสีลมคนเห็นจะมาก็ได้แล้วพยาบาลมาแล้ว ได้แล้วพยาบาลมาแล้ว มันบ่เป็นตาอยู่ปันไดได้ขา เอาขอบคุณครับ เอาวันนี้ ถวายกันมันหันเดินเทวดาลงมานะครับเนาะวันนี้เฮากับ ถวายวันนี้ถวายมหากฐินตั้งใจดีๆเด้อพี่น้องทุกคนตั้งใจพนมมือขึ้นรับตาให้เห็นเทวดาอ้อมอยู่คนตั้งใจดีๆบ่โดนดอก นั่นก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อย่างไร น้องครับ อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัพพลัง
สัพพะ
กฐินทุสสัง
ปฏินันทุสัง
ปฏินาทุขัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
สังกัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัพพะลัง
กฐินทุสสัง
ปฏินาทุขัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆเหตวาจา
ปฏิกาเหตวาจา
อิมินา
อิมินา
ทุเสนะ
ทุเสนะ
ก ฐินัง
ปฏินัง
อัฏฐละตุ
อัตยตุ
ทีฆรตัง
ยะตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจร
แก่พระภิกษุเจริญ
ิญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าพระกฐินทาน
พระกฐินทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ท่านรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
จงการกฐิน
จงการกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี
ด้วยผ้าผืนนี้
้ เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดถึง
ตลอดถึง
ญาติ
ญาติ
ผู้ที่ล่วงลับไป
ที่ล่วงลับไป
ถ้ ตกทุกข์
ข้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากท
ขอใหุ้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้าประสบสุข
ข้าประสบสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ด้วยกุศลผลบุญ
ด้วยกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อุทิศให้ในวันนี
ได้เป็นวันนี
้ จง้เป็นอุปนิสัย
จงเป็นอุปนิสัย
ปัจจัยให้ถึงพระนิพพานเถิ
เกิดถึงพระนิพพานเถิด
ด สาธุสาธุอนุโมทามิ เจ้าเรื่องเอาถวายเพิ่นเด้อ เอาอยู่ซื่อๆเลยว่านี่ไปว่านึกบอกเขายังไงป่าเขา
ผาตัวใหญ่เนี่ย
อันนั้นว่าท่านถวายถือไว้แล้วพ่อได้
ผาไหม เอาผาอุปโลกไหมผาน้ำพ่อใหญ่ไหม
เอาผานี่แม่ผา น้ำไปให้แทบผาน้ำ
นี่ผ้าเดี๋ยวผ้านะครับอันนี้จะไปถวายคนข้างอยู่
เจ้าเอาท่านอันออกมาเออนั่นไปจับเอา
มาน้ำพ่อใหญ่
เอาน้ำไปให้แทบนี่เอาไปว่างไว้ อันคือว่าเดี๋ยวนี้เขาว่าท่านจักว่าองค์ใดเพิ่นจะรับเขาก็ถือไว้ก่อนได้วางกันเด้อให้เข้าใจ ถือไว้ก่อนแต่ว่าอย่างเอาป่านั่นไปเพิ่นให้
เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วก็ได้ตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินสารกิจนี้ตามพระบรมพุทธานุญาตและ มีคำอัตถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิ บายสังวรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพจิตเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อกระทำกฐินสารกิจนี้ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจงเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด ก็พร้อมกันยอมถวายให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการสุธีเอกัคคจิตโตเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินณภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิดสาธุ
ถวายเพิ่นเรายกกันเลยเอาเดี๋ยวจะเอาข้างขาไม่ลูกยกข้างขาเที่ยวคนข้างขา เอาขาไว้
ครับช่วงนี้ก็เป็นการที่ องค์ที่รับกฐินเนาะ เอาแต่บานั้นจังใส่
เดี๋ยวขาลูกใจ จังหวะเนี่ย จังไดได้รับลูกจะดอกจับลูกนะ
ครับหลวงพี่ไม่ หาใจบ่ทันก็เลย
ไปเลย นั่นแหละ มานี้มานี้ มาจะมีตัวนี้ มานี้มามายืนหน่อยมาดูไปแล้วนี่เลยมา ไปเอาดูเดี๋ยว เอาอยู่นี่ละเอาลงมาเลยลงมาเลย ไอ้แล้วตอนนี้มันพี่น้องแล้วตอนนี้มันเด้อเอาไปเดินตอนไป เอาตอนนี้มันลูกของอยู่ ตอนนี้จะเอามาเอาไปน่ะน้องนี่ไปเรื่อยๆนะ นี่อะไรเจ้าอ่ะ นอนละลูกนอนละโอ้ยสาธุเด้อเมียนี่กำลัง อันนี้บอก ผู้ที่มาทำงานทำบุญกฐิน วันสุดท้ายแล้วว่าแม่นวันนี้วันสุดท้ายก็คือใส่บาตรให้หลวงพ่อผู้คนลาทรงมหากฐินนี่เอา หางานอยากเข้ามาแล้วกันแล้วบอกหลวงพ่อไปเลยนะ
ก็สิบ่ เป็นการมั่ว
ย่างมาเลยย่างมาเลย
ใช้ทางแปดเลี่ยน
มันว่าอะไร เอาดีออกเพื่อให้ควันเนี่ยดีออกไปเดี๋ยวเป้าที่หลังที่ทำลูกบอก พวกหัวอะไรก็เป็นหยังหรอก
เอา แล้วแต่พ่อใหญ่สิสร้างทางไปไสเด้อบาดนี้
ไป ไปบอก
บ่ฮู้จักนำเลย
จะเอามานะใช่ไหม
เพิ่นบ่ไปตามเส้นทาง
ว่าจะเอาลงมาเอามาเอาโอ้ยจังหูจักสามน้ำทั้งบุญจะหน่อยเนาะลูกหลานมาย่างอีกลูก ให้อยู่ดีแม่ลูกหลานความเจ็บที่ไหนความไข่ได้นี่เอา เอาใส่บาตรเอาโอ้ยสูงมีลูกเอายังอีกตู้หนึ่งจำหนึ่งโอ้หลานนี่กับพวกนี้ไม่นี่เอา หลานนี่นั่นแหละ ไปเอาไปหลานเอา มันไปทางนี้เหมือนอะไร
ไปทางใดบัดนี้
ไปทางนี้
มาเส้นนี้บ่นี่
ไป
เฮาสิไปเส้นใด
ว่าง
ทางนี้ไปไสวะติ
ที่ทาง
ว้ายมันบ่ไปไสมาไสจักเที่ยเด้หนทางมัน ข้อยก็เห็นมันอยู่นี่แต่ใดสิว่า
ไปข้างล่างไหน ใกล้แล้วใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นได้ใส่ดูคนนะ
มาพี่บ่นี่
ไป
เฮาสิโค้งไปทางนายก
อยู่
ก็สิโค้งไปทางท่านนายกก็สิไป บอก
เดี๋ยว
ทาง
มาเยอะครับ มาเข้ามา แล้วทีนี้ไป ไปเมื่อละไปเมื่อละไป ไปเลยไปจุดฝุ่นเลย ข้างนี้แล้วไป นายกแล้วไปก่อนนี่ เดี๋ยวจังเวียนไปอีก
เอาสมมุติว่า ให้เพิ่นมานี่ หรือว่าเฮาสิมานั่งลัดนี่
กลับมาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันใส่บาตร
ชื่อเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวยังคุยว่ายังคุยว่าเห็นผู้จุดไหนว่าแม่นเด็กผู้ขาเห็นผู้จุดไหนไปทำแล้ว
ให้ไปทางใดบัด
ไป
ยังว่าพี่ตัวเขาว่าทางพี่นะ
ไปข้างนอก